น้ำกันให้ดวง คูเหียกแล้วก็คูแล้วก็เงียบไปครับ มาเบิ่งดู
นกตัวนี้มันติดมันจะเงียบไหม
ปกติเพิ่นว่ามันติดมันสิเงียบว่าซั่น เห็นบ่ ว่ามันเมียนอยู่แล้วโอ้ยเรียบร้อยอีหลีครับนั่น
โอ้มินแท้ โอ้นี่เลย
เรียบร้อยครับดินบับบับ ลงมาเบิ่งดู โอ้เพิ่นแต้มที่สองของเพิ่นแล้วครับเนี่ย โอ้ปีกล้วนเบิดล่ะ นั่นครับ
บ่ดินบ่ดินบ่ดิน
เตียนเด้อจุน
ฮะ
เห็นอยู่ว่าหางเตียน
เรียนแล้วของเขาเดียว
ง่ายไปพุ่น นะครับมาเบิ่งสิเลยกันบัดนี้ ตัวจังได๋สิเลย โอ้ คนเป็นหวัง
หื
หลายสัดๆเลยครับ ถ้าจักสิแม่นนกผู้นกแม่บ่รู้เพราะว่ามันเข้ามามันบ่ ปากบ่ติงเนาะครับนกป่า แต่ว่าขานี่โอ้เลียด เลียดอันใดเนาะบัดนี้เนาะ เลียดปีกบ่หรือเลียด อันใดเนาะ
หื
เลียดพุ่นน่ะ
เรียกขาเรียกปีกันละเรียกปี
เลียดปีกไทยขนครับนกไทยขนหมดอ่ะ อุ้ยพุ่น
ปีกบาดปีกบาด ค้อนนี่ยาวบดนี่ตัดค้อนออกหมดเลย
เดี๋ยว นกโป๊ะ นกโป๊ะดำ โอเคครับ
เห็นควันแล้วเห็นควันแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วขี่เฮียแล้วขี่สั่งล่าแล้ว นั่นตายเสร็จบ่มีเหลือ เรียบร้อยเปรี้ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปากจะปาก
บ่เหลือ
จะปากจะปาก
เว้ย เสียคนเราไปยังคนได้ว่างควันไหนน่ะ แม่มึงหูปานพเวียด
ปากยังไงจะพูดปาก เถียงนกคนนี้เถียงเนี้ย ปากเท่านี้ลูก เอื้นบัน
น่ะหัวปักบ่ต้อง
ว้ายหัวปากปากเท่านี้อย่างเดียวเพิ่นนี่
เอ้ยเป็นเหียนแม่กระจอกเทวาลันบ่ถือ
ลั่นหรือบ่
ลันแล้วบ่ถือ ปล่อยมันอยู่ห่างกันปล่อยมันอยู่ห่างกันมันบ่ถึงนกดอก
โอ้พะเนียดลั่นพาดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลั่นพาดมันลั่นซ่าพะเนียดสปริงอ่อนครับ สปริงมันอ่อนนกลงไปเหยียบแล้วบัด บัดนี้ มันดีดอ่อนโพด โอ้เสียดายเสียดายครับ โอ้ย เอา เป็น ความผิดของเจ้าของเองครับ <laughs> นกเข้ามาแล้วดึงเข้ามาแล้วลั่นแต่ว่าลั่นพลาดครับ มันติดงาไหมวะไอ้ดวง แมนแมนแมน มันติดยอด มันติดยอดไหมนี่ ยอดทั้งเนี่ย ขอบทางทั้งเนี่ยมันติดยอดนะ ว้านี่นะมาเบิ่งนี่ โอ้มันติด เนี่ยมันติดงานเนี่ย นี่ครับติดงานนี่นี่นี่ เนี่ยติดงานเนี่ยเนี่ย